Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา AD we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา AD we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate Yeah, we live every day for the family ถ้าเงินมันเหลือกูทำ charity ใช้ชีวิตอยู่กับ fantasy ได้ได้ชุดละ my enemy แต่มันร้อนตอนได้ยินมา melody ไม่สามารถลบมันออกมาจาก memory นี่ยังโอมนั่นไม่ใช่แคลอรี่แต่กูตายด้วยความคิดอยู่เป็น legacy YB is my G เจอ YG ไม่ได้ตายดีบอก Diamond check DM บอกเธอไม่ต้องท้าแต่เธอมี man Yeah AD we gang BKK we gang yeah respect my gang please don't fuck with my man กูไม่อยากจะร้ายกับใครจะมากวนตีนนะไม่เดินกลับไปแต่อย่าพูดมันก็จะฟังมึงก็ต้องเห็นกับตามึงมีเท่าไรมึงจัดมาแต่กูไม่ละทิ้งศรัทธาแรปกูเป็นประจากูหวังให้ประเทศไทยเปลี่ยนไปเอาประชาธิปไตยกูกลับมา oh yeah ก็แค่ครอบครัวกูอยู่สบายเพื่อนพ้องน้องพี่กูอยู่สบายสำคัญอะไรถ้าเกิดกูตายนี่แหละที่ทำให้กูยังมีความหมาย Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา AD we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา AD we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate กูรู้ว่าพวกมึงชอบเวลากูโดนด่าแต่จะให้วัดกันสักกี่รอบกูชอบอย่างงมกว่าไอ้คนที่มึงว่าเรียวยังเคยมาขอกูถ่ายรูปขนาดหัวหน้ามึงยังไม่อยากสู้พวกตัวกระจอกกูไล่ไปอยู่นู่นและคนในแก๊งกูก็รู้กันดีแค่มองแต่กันเขาก็รู้ทันทีไอ้คนข้างนอกที่ไม่รู้อะไรกูไม่เข้าใจมันจะพูดทำไมทำไม จะไม่รู้จะพูดทำไม Yeah กูอยากจะรู้มึงเป็นอะไร แต่ใจพูดจริงๆงั้นกูมีมากแล้วแต่กูยังอยู่ตอนนี้ไม่ได้เพราะยังมีชาวแก๊งถ้าเกิดเพื่อนพ้องน้องพี่กูยังมีรวยใครได้เข้ามาขวางกูให้แต่คุยคุยคุย
พวกแกงไม่ใช่ค่าย พวกกูทิ้งกันไม่ได้ไอ้พวกที่หมดผลประโยชน์แล้วก็ทิ้งกันไปเจอพวกที่นี่กูไม่ไหว10ทิศกูไม่พ่ายล้มไอ้ดีมันไม่ง่ายพวกกูผ่านเรื่องที่แย่ที่สุดมันก็ตายไปแล้วพวกมึงเลยฆ่าแก๊งกูไม่ได้
ก็แค่ครอบครัวกูอยู่สบายเพื่อนพ้องน้องพี่กูอยู่สบายสำคัญอะไรถ้าเกิดกูตายนี่แหละที่ทำให้กูยังมีความหมา
Real stick with real แต่ว่า
ย
fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมาบนเกลียวต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา AD we try to be the best พวกกูไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่ทำไมพวกเฮียมัน try ใน hate Real stick with real แต่ว่า fake stick with fake อย่าปีนขึ้นมา
บน grill ต้องไม่ใช่เพื่อน already dead มึงรู้เวลาที่พวกกูมา AD we try to be the best กูนั่งรับตังค์แล้วก็พันกัญชาขนาดพวกเหี้ยแม่ง try ใน hate
ได้หมัด
ล่างล่าง
เด้งเด้งเด้งเป็นวะ สวยสวย
ไป40เด้งเด้งดีเด้งดี
เด้งดี นำอยู่นำอยู่นำอยู่มันจะหลอกเออสวยไม่เป็นไร
ขวาดีเลยขวาดีเลย
ขวาดีเลยชัวร์ๆเลย
เท่าไหร่อ่ะนำปะ
9 6
นำอยู่นำอยู่สาม
5หมัด5 หมัด
สี่หมัดสามหมัด
3หมัด2หมัด
เอ้ยเจ้าข้างไอ้เหี้ย
ตายยัง